ลุงคะลุงคะช่วยหนูส่งจดหมายให้แม่หนูหน่อยได้ไหมคะ
ขอโทษนะหนูลุงไม่ว่างอ่ะ
หนูจ๋าจะส่งจดหมายไปหาใครเหรอลูก
หนูจะส่งจดหมายไปหาแม่ค่ะ ป้าช่วยส่งจดหมายของหนูไปให้แม่หน่อยได้ไหมคะ แม่หนูเป็นหมอค่ะ
แล้วหนูรู้ไหมว่าตอนนี้แม่หนูอยู่ไหน
ยายบอกว่าแม่ไปรักษาคนป่วยที่สวรรค์ค่ะ สวรรค์มันไกลมากไหมคะคุณป้า ทำไมแม่ไม่กลับมาหาหนูเลย ยายบอกว่าถ้าหนูเป็นเด็กดีแม่จะกลับมาหาหนู ตอนนี้หนูเป็นเด็กดีมากๆแล้วนะคะ หนูสอบได้ที่หนึ่งมาหลายเทอมแล้วค่ะ แต่แม่ก็ยังไม่กลับมาหาหนูสักที หนูชื่อเป๋ยเป้ยค่ะ
โอเคค่ะ ป้าสัญญาเลยนะว่าป้าจะส่งจดหมายฉบับนี้ให้ถึงมือแม่ของหนูเลยนะ
กำลังสนุกเลย ไปดูคลิปฉบับเต็ม กดลิงก์ได้ที่คอมเมนต์เลยค่ะ